กันนะเมื่อปีกลายก็สบายดีนี่เพิ่งมาเจอกันวันนี้ดอกนาพี่สุเนตเอ
ชา
ย
ยเมื่อไรจะถึงเวลาเลิก
ก็นับว่าโชคดี เพิ่งแต่ว่าก่อนเดียวอยู่เลย
เอานี่
เพิ่งแต่ถามก่อนแรกอยู่เลยกิมาถามหาเวลาเลิก พี่น้องเขามานั่งรอตั้งแต่หกโมง แต่ก่อนเห็นร่างเห็นกายจะไปอยู่ยังไง ฉันไม่ค่อยเห็นแก่เขาเย็บนวมยังดีเนาไม่ดีเจ้าดีนายน้องถามหามาตั้งแต่นานวันนี้มาผ่านกตาแล้วนึกว่าแต่ตายไปซะแล้วพอเสียงลอยปันตะไลลอยปันตะไลนี่งูลามไปติดตะลาฉันไม่คิดตะหา เอาคนไหนว่าหมอก็สั่งห้าม
ให้มันให้มันให้มันคลายเส้นออก
ว่าตารุนสั่งหน้าใหม่ยังได้มุมไม่ได้ทุ่ม ได้โมงสงสัยเจ้างานทันไปบงน้อยพอหม่อมเพียงได้มา ไม่พอซื้อพอขาย โอ้ยแม่เอ้ยปีนี้พี่สุเนศนี่เชียงโลอะไรโอ้ยดูดูโอ้ยเอสามตัวรวย
โอ้ดูถูกโอ้ดูถูก
โอ้ยพี่เนตรไอ้กางเกงยืดยืดๆกันนี่เขาขายสามตัวร้อยเท่านั้นแหละ
ครับถ้าผมบอกแล้วนะครับ
แต่มันก็ยังกล้าโชว์
พี่น้องจะตะลึงเลยครับ เพราะว่ากางเกงที่ผมใส่ให้พี่น้องโชว์ให้พี่น้องดู
ทำไม
นะครับ ไม่ได้ซื้อตามตลาดนัก
โอ้ มันเป็นกางเกงตัดพิเศษนี่
ไม่ได้ซื้อตามห้าง อันนี้มันเป็นกางเกงพระราชทานครับ
โอ้โหแกได้มายังไงล่ะพี่เนตร
ก็ปีก่อนบ้านฉันน้ำท่วม เขาใส่มากระถุงยังชีพนะครับ
โอ้ย
แล้วก็เขียนว่าพระราชทานนะครับ
แล้วมันนังกล้ามาคุยเขาเนอะ สั่งหน้าใหม่ยังได้มุมไม่ได้ทุ่มได้โมงสงสัยเจ้างานทันไปบ่งน้อยพอหม่อมเพียงได้มา ไม่พอซื้อพอขาย ปีนี้พี่สุเนตนี่รอลายนอพ่อขาจะพิษดูทางหลัง โอ้ยก็งามคือจ้าบัดดูทางหน้า คือคนคุกเราไว้พอคุณ
ปาปะปาอีขีมูกมาก
อืมละเป็นวัดแล้ว
จะทวงยังไงก็ไม่ทวงว่าดูทางหลังคือจ่าดูทางหน้าคือนายโรย
อืม จะไม่ร่อยยังไง คนคุก
นายโรยก็ที่คุกเต็มไปนายพลในพันยังติดพี่น้องมึงก็ติด สมน้ำหนาจะจับกู ถ้าออกรายการโหนกระแสเป็นไงล่ะ แค่นออีพ่อคุณเนเล่นในวัดเล่นในวาน้องนะพูดจาให้เครื่องคุณมหาวันนี้คือคนคุกปันมาขาดไม่พอคุมเมอว่าดูทางหลังคือจะดูทางหน้าคือคนคุกตอนติดคุกไออย่างสนุกเด็ดต่อก็เมียคนคุม เมียคนคุม ไม่เห็นมีคนเครียด ไม่มีคนเคือง
ใช่ใช่
คนนาคุณนาตอนติดคุกนะแม่หม่อมเขามีออกมีพ่อฉันเป็นตือก็นายก
รัฐมนตรี
เทศมนตร
โอ้
ี
มาแต่ใหญ่เย็นข้างใน
โทษไม่มากเขาปล่อยออกมา แต่ออกจากคุกมาใหม่ๆเชิงหิวหลาย
หิวอะไร
เตเมขาทเวทนา มาแก่ไกล มาให้พิเนตจุ่มหัวสักคูลางผีคุก เกสวยเธอแม่
นี่นะหัวตะกู
คุณ อะไรมึงเขาหลอกอะไร เมียนมึงจะเอาเงินข่าวหวยไหมเดี๋ยวกูไม่จ่ายนะ
นี่นะหัวตะกู โอ้ย
ใช่ อะไร
มันไม่เห็นหนาเชื่อจังนิดนะพี่เนตร
อย่ามาเถียงพี่เป็นเจ้าของพี่รู้ดี หัวอะไรจ๊ะ
โอ้ยมันหัวอะไรเว้ยโทนี่
หัวกระชายนี่